สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของแนวคิด posthumanism นะครับหรือภาวะพ้นมนุษย์ เหนือมนุษย์ หรือภาวะหลังมนุษย์นะครับ ซึ่งก็เป็นแนวคิดนะครับในเชิงปรัชญานะครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในหนังสือนะครับที่เกี่ยวข้องกับ posthumanism ของ Francesca Ferrando นะครับซึ่งแน่นอนว่า Ferrando ก็เริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงนะครับหรือกล่าวอ้างอย่างท้าทายว่าลัทธิหลังมนุษย์ หรือพ้นมนุษย์นะครับก็คือปรัชญาสำคัญแห่งยุคสมัยของเรา อย่างนั้นงานเขียนของเธอเริ่มต้นกับการตั้งคำถามง่ายๆ ในหลายๆประเด็นในหลายๆมิติ ในหลายๆมุมมองนะครับ อย่างเช่นลัทธิมนุษย์นะครับลัทธิหลังมนุษย์ หรือลัทธิพ้นมนุษย์ หมายถึงอะไรนะครับลัทธิหลังมนุษย์นะครับมาจากไหน ไปจนถึงคำถามนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตว่าชีวิตคืออะไร และเรื่องของพหุภพหรือเราเรียกว่า multiverse นะครับคือแนวคิดที่ว่ามันมีสมมุติฐานว่าเอกภพเนี่ยมีอยู่จำนวนมากมายนับไม่ถ้วน เอกภพเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นนะครับและสลายไปอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเธอตั้งคำถามกับคำว่า multiverse นะครับหรือพหุภพว่าคืออะไรกันแน่ ดังนั้นแน่นอนเฟอร์นันโดก็ยืนยันถึงความเร่งรีบ ความจำเป็นความสำคัญของลัทธิหลังมนุษย์ที่จะต้องเกิดขึ้น เพื่อกำหนดนิยามใหม่นะครับเพื่อสร้างความสมบูรณ์ สร้างความชัดเจน และการนำความเข้าใจความเป็นมนุษย์ที่มีความซับซ้อน ตามการพัฒนาในทางพยาธิวิทยา หรือในความก้าวหน้าในทางการแพทย์นะครับตลอดจนการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชีวภาพ ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา เฟอร์นันโดมองว่าลัทธิหลังมนุษยนิยมในเชิงปรัชญาประกอบไปด้วยแนวคิดหลักสามประการ ได้แก่ หนึ่ง แนวคิด ลัทธิหลังมนุษยนิยม หรือเราเรียกว่า posthumanism อันที่สองคือลัทธิหลังมนุษยวิทยาที่เราเรียกว่า post anthropology และอันที่สามก็คือลัทธิหลังทวิลักษณ์นิยม หรือ post dualism ซึ่งแน่นอนว่าข้อโต้แย้งหลักของเฟอร์นันโดนะครับเกี่ยวกับลัทธิหลังมนุษยนิยมนะครับก็คือ ประสบการณ์ของมนุษย์เนี่ยนะครับควรทำความเข้าใจในลักษณะที่เป็นพหุนิยมมากกว่าจะมองในแง่ของ ความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นเอกพจน์นะครับหรือความเป็นสากลนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการพยายามที่จะลดทอนความเป็นมนุษย์นะครับที่มีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งอันนี้มันคือประเด็นนะครับประเด็นหลักของลัทธิหลังมนุษยวิทยาที่ต้องการศึกษาทำความเข้าใจกับสิ่งที่ อ่ามันมีความสำคัญหรือมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ มากกว่าความเป็นมนุษย์ด้วยกัน แต่เป็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาตินะครับ ผีวิญญาณ วัตถุสิ่งของต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า กระบวนการแบบนี้นะครับมันก็เป็นวิธีการที่โต้แย้งนะครับในลัทธิวิธีแบบวิธีคิดแบบทวิลักษณ์นิยมด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่า แนวความคิดตรงนี้เนี่ยนะครับ ต้องการที่จะทำลายลักษณะของความเป็นคู่ตรงกันข้ามที่เข้มงวดเด็ดขาดและมีความสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อ วิธีคิดแบบคู่แย้งหรือคู่ตรงกันข้ามเนี่ยมันนำไปสู่นะครับการจัดการนะครับในทางความคิดนะครับในการจัดประเภทสิ่งต่างๆเนี่ยออกเป็นลำดับขั้น นะครับหรือลำดับชั้นนะครับอย่างเช่นมนุษย์กับสัตว์นะครับจิตใจกับร่างกายสำหรับเฟอร์นันโดแล้วเนี่ยนะครับแนวคิดทวิลักษณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดกระบวนการอื่นนะครับที่ตามมาที่ปรากฏนะครับอยู่ภายใต้วิธีคิดแบบตะวันตกจำนวนมากซึ่งแน่นอนว่าความสัมพันธ์ของความรู้และอำนาจชุดนี้เนี่ยนะครับมันทำให้เกิดกระบวนการของการครอบงำนะครับไม่ว่าจะเป็นการครอบงำผู้คนความคิดหรือทรัพยากรต่างๆดังนั้นเฟอร์นันโดมองว่าลัทธิหลังมนุษย์นะครับหรือ post human เนี่ยนะครับมันมีความเชื่อมโยงนะครับกับลัทธิหลังมนุษยวิทยาและ นะครับมีความเชื่อมโยงกับวิธีคิดที่ว่าด้วยเรื่องของ post dualism หรือการคิดให้มากหรือให้ไกลหรือให้พ้นกรอบวิธีคิดแบบตรรกะคู่ตรงกันข้ามหรือแบบทวิลักษณ์นะครับซึ่งเป็นลักษณะสำคัญนะครับของงานนะครับของวิธีคิดในแบบตะวันตก ซึ่งอันนี้มันเป็นแง่มุมในทางปรัชญาเนาะที่เฟอร์นันโดเนี่ยนะครับก็นำมาใช้ในการพิจารณาปรากฏการณ์ในทางสังคมวัฒนธรรม ดังนั้นแน่นอนว่าเฟอร์นันโดก็เปิดให้เห็นนะครับเขาเรียกว่าวงตระกูลสายตระกูลหรือสาแหรกทางความรู้ของลัทธิหลังมนุษย์นะครับโดยระบุถึงวิถีทางของมันนะครับผ่านแนวคิดนะครับในแง่ของลัทธิทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องของ postmodern หรือ postmodernism หรือลัทธิหลังสมัยใหม่ นะครับด้วยอิทธิพลทางความคิดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นที่มีความแตกต่างหลากหลายในแต่ละสำนักคิดหรือสำนักวิชาต่างๆอย่างเช่น วิธีคิดของพวกสตรีนิยมนะครับ feminism ลัทธิหลังอาณานิคม post colonial หรือลัทธิเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อชาติและเพศทางเลือกนะครับที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดทฤษฎีพวก queer theory ต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่บ่อนเซาะนะครับหรือทำลายนะครับวิธีคิดแบบการจัดลำดับชั้นการแยกแยะหรือการทำลายศูนย์กลางนะครับของความรู้อำนาจต่างๆซึ่งเป็นวาทกรรมของตะวันตกซึ่งแน่นอนว่าลัทธิหลังมนุษย์เนี่ยนะครับได้สร้างขึ้นภายใต้นะครับอุดมการณ์หรือเป้าหมายที่ต้องการจะรื้อถอนนะครับหรือละทิ้งความเป็นศูนย์กลางในรูปแบบเอกพจน์หรือในรูปแบบที่มันเป็นสากลแต่เปิดพื้นที่ให้กับความเป็นพหุลักษณ์ความแตกต่างหลากหลายนะครับซึ่งแน่นอนว่าสภาวะเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ปฏิสัมพันธ์ความเป็นมนุษย์นะครับหรือความเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยมันมีลักษณะของการ มีพลวัตที่เปลี่ยนแปลงลื่นไหลนะครับมีภาวะลื่นไหลมีภาวะชั่วคราวและมีมุมมองในแบบที่เป็นพหุนิยมนะครับมีความคิดแบบหลายชั้นนะครับแบบองค์รวมที่มันครอบคลุมมากที่สุด ข้อจำกัดของแนวคิดแบบ ของแนวความคิดของมนุษย์เนี่ยนะครับในลัทธิหลังมนุษยนิยมในเชิงปรัชญาเนี่ยนะครับก็กล่าวอ้างนะครับได้ทำลายการกล่าวอ้างถึงอุดมคตินะครับของวิธีคิดแบบมนุษยนิยมนะครับที่เอามนุษย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับโดยได้สร้างมาตรฐานนะครับได้สร้างความเจริญได้สร้างเขาเรียกว่าลำดับขั้นสูงเนาะของวิวัฒนาการนะครับหรือของความเจริญก้าวหน้าสร้างมาตรฐานแห่งอารยธรรมที่มีความพิเศษซึ่งอ้างว่าตัวเองนะครับมีความพิเศษมีความเฉพาะมีเอกสิทธิ์พิเศษนะครับในการเข้าถึงเหตุผลเข้าถึงความรู้ความจริงต่างๆนะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความเหนือกว่านะครับในเผ่าพันธุ์ความเป็นมนุษย์ของตัวเองนะครับโดยการหลอมรวมแล้วก็มีเป้าหมายเพื่อเชิดชูวัฒนธรรมในบางวัฒนธรรมที่เหนือกว่าอย่างเช่นวัฒนธรรมยุโรปหรือวัฒนธรรมอเมริกานะครับเป็นต้น ดังนั้นแน่นอนว่าการอธิบายแบบจำลองอารยธรรมนะครับที่เป็นไปตามแนวคิดแบบวิวัฒนาการแบบมีลำดับขั้นแบบมีศูนย์กลางเนี่ยนะครับมันนำไปสู่แนวคิดแบบอาณานิคมของยุโรปนะครับที่มีการขยายตัวอย่างกว้างขวาง อันนี้เองเป็นประเด็นที่เฟอร์นันโดได้กล่าวอ้างถึงหลักฐานในเชิงประจักษ์นะครับของการเป็นทาสนะครับ การกลายเป็นทรัพย์สินหรือการปฏิบัติต่อคนพื้นเมืองนะครับของชาวอเมริกันในฐานะที่พวกเขาเป็นผู้พิชิต รวมถึงการกรณีการตกเป็นเหยื่อของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาหรือในนาซีในฐานะของผู้ลดทอนความเป็นมนุษย์นะครับผลกระทบที่เกิดจากมรดกทางความคิดแบบมนุษยนิยมที่โดดเด่นนะครับเป็นเสมือนแบรนด์หรือป้ายประกาศของลัทธิหลังมนุษยนิยมที่ต้องการหลุดพ้นจากกรอบวิธีคิดที่เอามนุษย์เป็นศูนย์กลางซึ่งมนุษย์ที่ว่าก็เป็นมนุษย์ซึ่งไม่ใช่เป็นมนุษย์ทั่วไปที่เป็นสากลที่เหมือนกันแต่เป็นมนุษย์ในยุโรปในอเมริกาที่มีอำนาจหรือมีพลังในทางการเมืองเศรษฐกิจและการทหารที่เข้มแข็งกว่า ซึ่งแน่นอนว่า ปรัชญาแบบ postmodernism เนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่เน้นย้ำให้เห็นถึงการวิพากษ์นะครับการสืบค้นความรู้ภายใต้แนวคิดหลังมนุษยนิยมผ่านการรวมเอาแนวคิดทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สิ่งแวดล้อมหรือวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับเพื่อพิจารณาถึงวาทกรรมนะครับทางปรัชญานะครับของมนุษยนิยมแบบตะวันตกนะครับซึ่งมีอิทธิพลและครอบงำความรู้มาก่อนหน้าโดยกลับมาตรวจสอบและก็วิพากษ์มันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ถือว่า เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับเพราะว่าในแง่หนึ่งเนาะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า กระบวนการแบบนี้นะครับมันทำให้เราเข้าใจหรือตระหนักถึงข้อจำกัดของสมมุติฐานที่เกี่ยวข้องกับมนุษยนิยมและแนวความคิดแบบทวิลักษณ์ที่เข้มแข็งที่ถูกใช้อธิบายความเป็นมนุษย์ความเจริญก้าวหน้าหรือแม้แต่เรื่องเพศในสังคมก็ตาม ซึ่งงานของเฟอร์นันโดก็ คล้ายๆกับนะครับวิธีคิดของงานในนักคิดนะครับหลังๆหลายๆคนอย่างเช่นดอนน่าฮาราเวย์นะครับซึ่งก็ได้เคยพูดถึงว่าแม้แต่เรื่องเพศพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่คำกริยาไม่ใช่คำนามแต่อย่างใด ดังนั้นสำหรับเฟอร์นันโดแล้วมนุษย์ไม่ใช่สาระสำคัญแต่มนุษย์เป็นเรื่องของกระบวนการของการ becoming การทำให้กลายเป็นบางสิ่งบางอย่าง นะครับกระบวนการของการทำให้กลายเป็นมนุษย์ที่ผ่านประสบการณ์ผ่านกระบวนการขัดเกลาทางสังคมผ่านการยอมรับการรักษานะครับหรือการปฏิเสธการต่อต้านนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นมรดกนะครับในเชิงบรรทัดฐานนะครับของมนุษย์ที่ถูกถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นแน่นอนว่าเฟอร์นันโดก็พิจารณาถึงลัทธิข้ามเพศนะครับผ่านเรื่องของ technogenesis ซึ่งเป็นวิวัฒนาการนะครับร่วมกันนะครับของการพัฒนามนุษย์และก็การพัฒนาเทคโนโลยีไปพร้อมๆกันซึ่งประเด็นที่น่าสนใจของพวก posthumanism เนี่ยนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือการเชื่อมโยงกับการก่อตัวหรือการก่อรูปของผู้คนเทคโนโลยีที่มีบทบาทในการกำหนดนิยามใหม่ของความเป็นมนุษย์ซึ่งสำหรับเฟอร์นันโดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยีอยู่บนพื้นฐานของตำแหน่งแห่งที่ที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลางและมีเทคโนโลยีเป็นศูนย์กลางด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าเฟอร์นันโดก็ชี้ให้เห็นโอกาสที่มนุษย์บางคนจะสามารถออกแบบระบบนิเวศทั่วโลกได้ใหม่ นะครับมีตามการรับรู้ตามมุมมองของพวกเขาที่เกี่ยวกับแนวความคิดเชิงความสัมพันธ์นะครับแล้วก็วัฒนธรรมที่มีความเฉพาะดังนั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเราก็ควรจะต้องพิจารณาสิ่งต่างๆจากมุมมองและความสนใจนะครับกับสายพันธุ์อื่นๆนอกจากสายพันธุ์ของมนุษย์ซึ่งจะนำไปสู่การทำความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากกว่า ดังนั้นแน่นอนว่าลัทธิหลังมนุษย์ นะครับก้าวข้ามมุมมองทางญาณวิทยาผ่านการเคลื่อนไหวนะครับของแนวคิดต่างๆเช่นแนวคิดสตรีนิยมในการระบุตัวตนของตัวเองและการยอมรับว่าตนเองมีความเป็นพหูพจน์และมีความหมายที่ลื่นไหลภายใต้มิติของความสัมพันธ์ดังนั้นแน่นอนว่าเฟอร์นันโดนะครับได้เน้นย้ำว่าการเข้าถึงมุมมองของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นั้นหมายถึงการพิจารณาถึงการมีอยู่ของสายพันธุ์อื่น นั่นหมายถึงการได้ยินนะครับการได้ยินเสียงนะครับการเห็นตัวตนของเขานะครับการได้เข้าใจสัญญาหรือข้อความที่พวกเขาต้องการจะสื่อสารกับพวกเรา นอกจากนี้เฟอร์นันโดยังได้กล่าวถึงลัทธิ นะครับหลังทวิลักษณ์นิยมที่สำคัญซึ่งเป็นลัทธิที่ไม่มีที่ว่างให้กับสิ่งอื่นหรือไม่มีพื้นที่ตรงกลางให้กับความแตกต่างหลากหลายนะครับและเป็นพื้นที่ของความรู้ที่พยายามที่จะสร้างการแบ่งแยกอย่างเข้มงวดระหว่างความเป็นและความตายระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์หรือการจัดวางขอบเขตที่เข้มงวดระหว่างสิ่งที่เป็นอินทรีย์กับสิ่งที่เป็นอนินทรีย์สิ่งที่เป็นชีวภาพกับสิ่งที่เป็นสิ่งเทียม และความจริงทางกายภาพกับความจริงทางสังคมซึ่งต้องได้รับการตรวจสอบต้องได้รับการท้าทายแล้วก็พยายามที่จะสลุดตัวเองนะครับ สลัดตัวเองออกจากลักษณะของความเป็นคู่ตรงกันข้าม หรือสลายคู่ตรงกันข้ามตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะของการเป็นผู้กระทำการต่อกันและกัน ซึ่งแน่นอนว่านี้ก็ถือว่าเป็นคุณูปการที่สำคัญของวิธีคิดแบบหลังมนุษยนิยม หรือสภาวะที่เราเรียกว่าพ้นมนุษย์หรือเหนือมนุษย์ ขอบคุณมากครับ